สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้วก็พาทุกท่านมาปักหมุดร้านดังร้านอร่อยกันที่จังหวัดนี้เช่นเคยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านนี้เลย โอ้โห พอสำเภาก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเดินตรงเข้าไปนะ เพราะว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเข้าไปคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านเขาดีกว่าว่า มีเมนูอะไรที่เป็นแบบเมนูเด็ดเมนูอร่อย หรือว่ามีทริคอะไรที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเขาคนเยอะบ้าง ตามมาด้านในได้เลยค่ะ ตอนนี้เข้ามาด้านในร้านกันแล้วนะคะ จากด้านหน้าร้านเมื่อกี้นะคุณผู้ชมค่ะสังเกตเลยว่านะคะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลย ต้องบอกว่าภายในตัวร้านของเขาเนี่ยนะคะตกแต่งแบบว่าสวยงามค่ะ แล้วก็ร่มรื่นที่สำคัญอากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ สามารถเดินตรงเข้ามาได้เลยนะจากด้านหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่เจ้าของร้านเขาด้านในตามมาฝั่งนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะคะอีกตอนนี้ค่ะอยู่กันที่ร้านพอสำเภาก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ คุณพี่ขาร้านเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วเอ่ย
เอ่อประมาณสิบสองปีแล้วค่ะเปิดมานานแล้วค่ะ
อ่าตั้งแต่แบบโอ้โหสิบสองปี ยาวนานเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมนูแบบว่าขายดีถ้าเกิดว่ามาร้านพอสำเภาเนี่ยปกติแล้วคนต้องสั่งเลยเมนูนี้มีเมนูอะไรจะแนะนำบ้างเอ่ย
ก็ตอนนี้จะมีอ่าขนมจีบยายมัมนะคะแล้วก็จะมีอ่าหมูทองเนี่ยค่ะที่ที่ลูกค้าสั่งเยอะเป็นเป็นแบบ signature ของร้านแต่หลักๆก็จะเป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือพอสำเภาเนี่ยค่ะก็คือสูตรเขาจะเป็นแบบเหมือนเหมือนคิดสูตรกันปรับเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้สูตรของตัวเองแล้วก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะคือใครมากินก็จะรู้แล้วว่ามันไม่เหมือนที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือมีเคล็ดลับมีสูตรเด็ดนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดชิมปุ๊บก็คือรู้เลยว่าร้านพอสำเภาแน่นอนนะคะ คุณพี่ขาแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าผู้ชมเนี่ยนะคะที่ชมเนี่ยแล้วอยากจะมาทานนะคะ อยากจะมารู้ว่าเอ๊ะนะคะพอสำเภาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยอร่อยเด็ดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแนะนำบอกวันเปิดปิดให้นิดนึงนะคะแล้วก็ location ว่าสามารถมาได้ยังไงตรงไหนบ้างคะ
จริงๆหาไม่ยากค่ะใกล้ๆคือตั้ง Google Map วัดป่าสารวันปุ๊บก็เจอเลยอยู่ตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามวัดป่าสารวันนะคะ ถ้าถึงวัดป่ามาถึงปุ๊บมาเที่ยวเสร็จทำบุญเสร็จแวะมานี่เลยนะคะ พอสำเภาก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วเปิดปิดวันไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้ก็คือเปิดทุกวันค่ะอ่าแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ไม่ได้หยุดช่วงนี้คือเปิดทุกวันอยู่ค่ะ
อ่ารับทรัพย์ทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นใครอยากมาก็แวะมาได้นะคะ เดี๋ยวมีเบอร์โทรไหมคะ ให้ฝากเบอร์โทรหน่อยดีกว่าเผื่อแบบใครที่มาไม่ถูกนะคะ
อ่าศูนย์แปดสี่นะคะสามเก้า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 หกสองห้าค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้ เก้า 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 หก สอง ห้า นะคะ ก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกแต่ว่าคุณปักหมุดเนี่ยนะคะ วัดป่าสารวันใช่ไหมคะ ก็อยู่ตรงข้ามเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาง่ายแน่นอนนะคะ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดเมนูอร่อยกับทิพรสนะคะ ต้องแวะมาร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านว่าพอสำเภาก๋วยเตี๋ยวเรืออ่าวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแอบชิมก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเด็ดยังไงอร่อยยังไงบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทิพรสค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บรรยากาศต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งนะคะ ที่ดังมากๆนะ แล้วก็บรรยากาศร้านเนี่ยนะคะลมลื่นมากๆนะคะ มีทั้งต้นไม้ค่ะนะคะ นี่มีบ้านไม้แล้วก็มีน้ำตกข้างหลังดิฉันด้วยนะ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีสุดๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาหาเมนูอร่อยๆทานนะคะ ก็แวะมาได้ค่ะ เพราะว่าร้านนี้ค่ะเขามีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพอสำเภานะคะนะคะ วันนี้มาชิมกันเรียกว่าหลากหลายเมนูมากนะนะคะต้องบอกว่าเป็นเมนูดังนะคะ ของทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพอสำเภาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันไปทีละเมนูนะ คุณผู้ชมค่ะว่ามีเมนูอะไรนะคะที่เด็ดๆกันบ้างนะคะ เริ่มกันตั้งแต่จริงๆเบลบอกเลยนะว่าประทับใจตั้งแต่นี้แล้วแก้วน้ำนะคะเป็นถ้วยขันน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ให้บรรยากาศแบบร่มรื่นสบายๆค่ะ แล้วก็จะมีเมนูแรกของเรานี่เป็นเมนูเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กน้ำตกกระดูกหมูอ่อนนะคะ เยอะมากแล้วก็จานใหญ่มากมาเป็นจานแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นตัวกระดูกหมูอ่อน ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชมดูนี่น่าทานมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นตับนะคะ ลูกชิ้นเนาะแล้วก็หมูชิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันแต่ว่าขอเติมความอร่อยด้วยนี่ค่ะ น้ำปลาแท้ตาทิพรสค่ะ เพราะว่าแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเติมความอร่อยลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้เลย น้ำลายกลืนน้ำลายแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าน่าทานมากๆนะคะ อยากจะเติมความเปรี้ยวด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาทิพรสค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยในขวดจะเห็นเลยว่ามีความใสนะคะ แล้วก็มีความสะอาดมากๆ เพราะว่ากระบวนการผลิตมาจากธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้สามารถทานได้ไม่ท้องเสียแน่นอนนะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เพิ่มความเปรี้ยวกันแบบปลอดภัยใสสะอาดก็ต้องน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราทิพรสนี่แหละค่ะ แล้วก็เราจะมาคลุกให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะเยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งจานแบบนี้นะสองคนนี่ทานได้เลยนะสบายๆแล้วก็ตับชิ้นใหญ่มาก กระดูกอ่อนของเขาก็คือใหญ่มากเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เปื่อยมากเลยนะคุณผู้ชมนี่ลองดู ว้าว น่าทานสุดๆนี่นะคะ เดี๋ยวเบลขอชิมน้ำก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าน้ำเขาดูเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่เข้มข้นมากๆ อืม เป็นรสชาติพิเศษเฉพาะร้านนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ย มีความกลมกล่อมมากๆนะคะ ไม่เผ็ดเกิน ไม่จืดเกินกลมกล่อมพอดีลงตัวสุดๆเลยนะคะ พี่เจ้าของร้านเขาบอกมาเลยนะว่าเป็นเมนูเด็ดนะคะ ที่เป็นเมนูของคุณยายเขาคิดสูตรมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเหมือนแบบหมี่คลุกโบราณนะคะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝีมือคุณยาย คุณผู้ชมหาเป็นอย่างนี้ เป็นเส้นหมี่นะคะแล้วก็คลุกกับตัวแบบมีความหวานของตัวซีอิ๊วดำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็หอมมากๆเพราะว่ามีน้ำปลาตาทิพรสของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกินลงตัวมากๆ ใครที่ชื่นชอบเมนูอร่อยๆแบบนี้นะกับหมี่แห้งคลุกนะคะสูตรคุณยายตอนเด็กๆเลยก็มาได้เลยนะคะเมนูนี้ค่ะแล้วก็มีเป็นตัวขนมจีบด้วยขนมจีบยายมัมคุณผู้ชมนะคะเมนูนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูของทางร้านถ้ามาร้านนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะเขาจะเป็นเมนูขนมจีบหมูลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้พร้อมทานแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าน่าทานสุดๆนอกจากสามเมนูเนี่ยที่เราสั่งมาชิมวันนี้มีเมนูอื่นอีกเยอะมากๆเลยใครที่อยากจะมาตามรอยนะคะความอร่อยกับทิพรสแบบนี้นะคะแวะมาได้เลยนะคะชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือพอสำเภานั่นเองเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะจนถึงห้าโมงเย็นเลยค่ะปักหมุดความอร่อยไว้ให้แล้วเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือเมนูหมี่คลุกแล้วก็เมนูขนมจีบยายมัมต่อก่อนนะคะเจอกันทริปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะ โอ้โห เมื่อสักครู่นะคะ เข้าไปคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านเขามาสนุกสนานมากคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ไปชิมนะคะ หลากหลายเมนูของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพอสำเภาด้วยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ถ้าเกิดใครที่มาจังหวัดนะคะ นครราชสีมาบอกเลยค่ะว่าไม่ควรพลาดนะ ต้องแวะมานะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ อยากจะตามรอยความอร่อยเด็ดแบบนี้กับทิพรสนะคะ มาได้เลยที่ร้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าค่ะ พวกเราทิพรสจะไปสนุกสนานแบบนี้กันที่จังหวัดไหนรอติดตามได้เลยนะทริปนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ทิพรส